เป็นคนที่มีเจตนารมณ์ที่ดีกับพี่
ค่ะ
อืม
ซื้อเสื้อให้
อืม
อืม
ไม่ใส่
อ่า
ก็โอเคจบไป
อืม
บังคับให้เราใส่ไปถึงนะคนละสไตล์กันไง
ผมซื้อวาซาเช่ให้ไง
โอ้โหกระดุมทองอะไรเลื่อมไปหมดเลย
คืออยากให้เขาใส่แบบ
ดูดีอ่า
แล้วก็เล่นกีตาร์ไม่ใส่ไม่ใส่
เรา ชาวล็อก
แต่ปรากฏว่ามีอยู่ทีนึงไปถ่ายรายการด้วยกัน ผมก็เตรียมเสื้อไป ผมถ่ายเสร็จปุ๊บ แล้วก็บอก เอ้ย เท่ตัวนี้สวย
อืม
เอาตัวนี้เลย แล้วก็เอาเสื้อตัวนั้นของพี่กลับบ้านไปเลย
อืม
แล้ว
เองจะบอกว่าข้าชอบขโมยเลยอะไรไง
ปล้นปล้น
ทุกวันนี้เสื้อตัวนั้นขายไปเท่าไหร่
จำไม่ได้ไป
จริงๆแล้วพี่ไทยเนี่ยเป็นลูกคนจีน
ลูกคนจีน คือตอนเด็กๆคือเขาตัวขาว ผมตรงๆอ่ะ แล้วหน้าแบบตี๋ๆ
เออ
ครอบครัวเขาอ่ะเป็นเจ้าของร้านทอง แล้วก็ไปมีที่ดินอยู่ที่เพชรบุรี
อืม
อ่า
เออ
เป็นสวนตาล
อ่า
เออ
ไปเยี่ยมคุณปู่คุณย่า
ค่ะ
อากงอาม่า
อืม
อากงอาม่า
อ่ากงกงมากงมา
อืม
แล้วไฟดันไหม้ไง
อืม
เขาก็เข้าป่าไปช่วยดับ
อืม
คนนี้เข้าไปเหรอ
เขาก็ไปลุยคนเดียว เขาเป็นหลานหลานกตัญญู
อ๋อ
เข้าไปคนเดียวออกมาเป็นสภาพเนี้ย จากขาวๆอ่ะ
เชื่อมันเหรอ
หนูไม่เชื่อเพราะพี่เคยเล่าให้หนูฟังว่าตอนนั้นแม่อยู่ไฟนานไปหน่อย
ใช่
พี่ยังไม่ได้ออกมา
มันออกไม่มันออกมาครึ่งเดียวไงมันก็เลย
พูดถึงอะพี่ไทยกับเท่เป็นเพื่อนกันมาถึงว่าไอ้ที่แบบเอาแบบสนิทเลยนะกี่ปีละ
จำได้คือ
อัลบั้มแรกเลยมั้ง
อัลบั้มแรกเขาเลยฮะ
หรอ
ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า ครับไปเจอกันที่ตึกแกรมมี่
และ ตึกแกรมมี่
ครับ
เจอกันคือวันงานเลี้ยงพอดีเขาเขากำลังดัง เราดังมาแล้ว
อ่า
โหช่วงนั้นเขากำลังฮอตไง แต่แต่ละคนก็แบบ เอ้ย พี่ไทยเล่นคอนเสิร์ตที่ไหน นี่นี่นี่ก็สนิทกันตั้งแต่คืนนั้นอะ
ค่ะ
เขาชวนไปที่ร้าน
แล้วเดี๋ยว
ร้านพี่เอง
คนบ้าเลยตึกซีมิกอาคารต่อกันอะ
อืม
เออ
อาคารหน้าอาคารหลัง ชวนเท่เดินออกไป ให้ไปดูเขาฉี่
ไอ้นั้นก็อยากรู้ความสูงของตึกเราเรียนมาว่าคำนวณน้ำสูง
อย่าบอกแล้วว่าฉี่ลงมาข้างล่างอ่ะ
ใช่
ชวนพี่เทพไปดูเนี่ยนะ
ครับ <laughs> เดี๋ยวพี่ทำอะไรให้ดู
เออเหรอ
ไอเราก็เชื่อคนง่ายไงก็ออกไปด้วย
เออ
อันนี้คือการฉี่ครั้งแรก
ครับ
ให้ดู
ค่ะ
ครั้งที่
ฉี่อีกครั้งหนึ่งคือสนามฟุตบอล บริษัทแกรมมี่มีกีฬาสีเตะฟุตบอลกันคราวนี้เขาบอกข้าวิ่งไม่ไหวนะ
อืม
ขอเป็นประตู
อืม
ระหว่างเป็นผู้รักษาประตูดื่ม
กินไปด้วย
ดื่มไปด้วย
ใช่
อ่า
ดื่มไปด้วย แล้วก็เอาตั้งตรงข้างเสา
อืม
อ่า
บอลบุกฝั่งนู้น พี่พาไปบุกฝั่งนู้นอยู่ฝั่งแกสบายไง
อ่า
เออ
ค่ะ
นั่งดื่มเรื่อยๆ
ดื่มดื่มก่อน
เป็น
แล้วก็มี
อ๋อเหรอ
โกเป็นโก
มีมี
เออ
ทีมเราเล่นดีเทพมันจะเล่น
ถือร่มด้วย ถือร่มด้วย
โอ
ดีเออเดี๋ยวร่
ถือ
้
ม
ร่มให้ตัวเองด้วย
มีคนถือร่มให้ด้วย
อ่าแล้วสัก
กันดำ
เออ
สักพักหนึ่ง ปวดฉี่ปวดฉี่เขาก็ฉี่เลย
เออเออ
ฉี่ตรงข้างเสาอะ
ฮะ
แต่ผมออกมาผมไม่ได้อยู่ในประตูนะผมออกมาข้างๆประตู
เออ
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวมันจะผิดกติกา
อ๋อ
ยืนฉี่ตรงข้างเสา
โอ้
ยืนฉี่ข้างเสาเสร็จปุ๊บจังหวะบอลโต้กลับมาพอดีไอ้เราก็ตะโกนพี่ไทย
มาพอดี
บอลมาแล้ว ยังไม่ทันเก็บเลย
เออ
พุ่ง
<laughs> เดี๋ยวนะแล้ววันวันนั้นมีคนบนอัฒจันทร์ไหมนั่งดูอยู่ไหมเหรอ
พุ่ง เต็มเลยครับ เต็มเลย
My God
เอาเซฟได้ไหมล่ะ
เทปได้แต่ท่อ
เพราะว่า
แต่
เข้าตาคนยิงไง มันเลยยิงไม่เข้า
โอ้โหท่อประปาแกว่ง
โอ
เอ๊ะแล้ววันนั้นมีใครไปเตะบ้างอะ
้
เพียบเลย
ก็ทีมดาราแกมมี่ทั้งนั้นหมดเลยครับ
เดอะปงเดอะปังอะไรพวกนี้ใช่หมดเลย
โชว์หมดเลย